อัปเดตข่าวสพฐประจำวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 รองเลขาธิการกพฐร่วมเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ 31 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเน้นย้ำการขับเคลื่อนพิเศษเพื่อพัฒนาคุณภาพ การศึกษามาตรฐานสากล ฝากสร้างแรงจูงใจให้เด็กไทยได้พัฒนาตนเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมสพฐจับมือ True Connect ED มอบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแก่นักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยิน ขยายโอกาสเติมเต็มคุณภาพ เพื่ออนาคตเด็กไทย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดงาน 7 ปี แห่งการบูรณาการสานพลังปฏิวัติการศึกษาพัฒนาคนขอนแก่น เผยการทำงานร่วมกันของทุกภาคีเครือข่าย เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เลขาธิการกพฐบรรยายพิเศษบทบาทของผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ให้กับนักศึกษาวิทยาลัยนครราชสีมา สพฐชื่นชมนักเรียนต่อยอดการอ่านสารานุกรมไทย สู่การคิดวิเคราะห์ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์